สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot นะคะ แม่มดเอมค่ะ วันนี้จะมาอ่านไพ่ในหัวข้อความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปในเนื้อหาของคลิป แม่มดจะขอทำความเข้าใจกับทุกคนที่เปิดคลิปนี้ก่อนนะคะ แม่มดเองตั้งใจที่จะทำช่องขึ้นมา เพื่อส่งต่อกำลังใจและคำแนะนำดีๆสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ขอความกรุณาคนที่จะแสดงความเห็นในคลิป แม่มดขอให้ใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะคะ และการดูดวงส่วนตัวค่ะ มีค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าท่านไหนที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกับแม่มด ติดต่อได้ที่ inbox Facebook Witch Aim Tarot นะคะ แม่มดจะทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ และตอนนี้แม่มดอัดคลิปในโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าแม่มดน้อยป่วยนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนแทรกเข้ามาในคลิปได้นะคะ แม่มดขออภัยในความไม่สะดวกไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาในหัวข้อของเรากันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายน ในช่วง 16 ถึง 30 พฤศจิกายน จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันค่ะ แม่มดใช้ไพ่ในการอ่าน 3 สำรับนะคะ Everyday with Tarot เปิดในฝั่งของคุณค่ะ After Tarot เปิดในฝั่งเขาคนนั้นนะคะ และ Romance Angel ขอคำแนะนำในเรื่องความรักให้กับชาวราศีเมถุนนะคะ ตอนนี้แม่มดขอให้ทุกคนทำสมาธิ หลับตา นึกถึงหน้าเขาคนนั้น อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำค่ะ ขอคำแนะนำจากไพ่ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุน 16 ถึง 30 พฤศจิกายน ให้ไพ่ช่วยบอก ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยค่ะ The Moon ค่ะ The Sun ค่ะ เขาหล่นออกมานะคะ Four of Pentacles ค่ะ Hermit ค่ะ Ace of Pentacles นะคะ เขาหล่นออกมานะคะ Four of Wands ค่ะ Four of Cups นะคะ Knight of Pentacles ค่ะ Ace of Cups นะคะ Temperance ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนนะคะ ในช่วง 16-30 พฤศจิกายน ไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวคุณได้เดอะมูนนะคะ ตอนนี้ตัวคุณเองตกอยู่ในสถานการณ์ของ ความรักที่มีความทุกข์นะคะ เหมือนคุณรู้สึกเป็นทุกข์กับความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าตัวเองมีความคิดที่ลึกซึ้งนะคะ มีความคิดที่ ยากแก่การที่ตัวคุณจะเข้าใจความรู้สึกของตัวเองนะคะ เหมือนอารมณ์หม่นๆเทาๆนะคะ ไม่มีความสุข เป็นความรักที่มีแต่ความทุกข์นะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวคุณเองนะคะ อาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ อาจจะมีการย้ายบ้านย้ายที่ทำงานนะคะ ตัวคุณเองก็อาจจะยุ่งๆแล้วก็วุ่นๆเกี่ยวกับการทำงานนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มีเดอะซันเข้ามาด้วย แม่มดมองว่าเขาคนนั้นของคุณนะคะ เป็นคนในลักษณะที่มีความสดใสร่าเริงนะคะ เขาเป็นคนที่มีทัศนคติ ในแง่บวกนะคะ เป็นคนที่สามารถส่งกำลังใจและส่งพลังใจให้คนรอบข้างได้อย่างดีนะคะ เขาจะเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงนะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ การเป็นนักร้องนักแสดงเป็นศิลปินนะคะ คุณและเขาเป็นคนที่มีหน้าตาดีด้วยกันทั้งคู่นะคะ และรู้สึกดึงดูดกันตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบและเจอกันนะคะ ตอนนี้คุณอยู่ในสถานการณ์ของการปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองนะคะ คุณไม่กล้าที่จะแสดงความรู้สึก ที่แท้จริงของคุณออกไปให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับรู้นะคะ เขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีกันนะคะ มีเดอะเฮอร์มิทเข้ามาด้วย หมายถึงคนที่ มีความรู้ความสามารถนะคะ เขาเป็นคนที่มักจะสนใจศึกษาหาความรู้ สนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องศาสนา สนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องปรัชญาชีวิตนะคะ เขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับวงการการศึกษานะคะ อาจจะเป็นนักวิชาการ หรืออาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับวงการแพทย์ วงการศาสนาก็เป็นได้นะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บความรู้สึก และไม่ค่อยแสดงความรู้สึกอะไรออกมาให้คุณได้รู้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นโสดนานแต่งงานช้าก็เป็นได้นะคะ ตัวคุณเองนะคะ อาจจะมีโอกาสได้รับของขวัญได้รับโอกาสนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับของมีค่านะคะ จากคนรักนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองอาจจะติด commitment อาจจะติดความสัมพันธ์หลักอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามี Four of Wands เข้ามา หมายถึงว่าคุณมีความสัมพันธ์หลักอยู่แล้ว และคุณได้ใช้ชีวิตครอบครัวร่วมกับใครไปแล้วนะคะ ในขณะที่ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นรักซ้อนนะคะ มีอีกหนึ่งคนในความสัมพันธ์นะคะ เป็น Knight of Pentacles นะคะ เป็นคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับตัวคุณค่ะ เขาเป็นคนที่เข้าหาคุณในลักษณะของการเป็นเพื่อนนะคะ เวลาที่คุณทุกข์ใจ เวลาที่คุณมีปัญหา เขาคนนี้จะคอยอยู่ข้างๆ คอยให้กำลังใจ คอยให้คำแนะนำและคำปรึกษาคุณนะคะ ตัวคุณเองตกอยู่ในสถานการณ์ของการเบื่อหน่ายความรักนะคะ คุณมีคนเข้าหาเยอะนะคะ แต่คุณคิดว่าคนที่เข้ามายังไม่ดีพอ ยังไม่ใช่นะคะ หรือว่าคนที่คุณสนใจ เขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณในตอนนี้ก็ได้นะคะ คุณก็เลยกำลังเบื่อหน่ายกับความรักความรู้สึกที่มีอยู่ในขณะนี้นะคะ แล้วก็มี Ace of Cups ขึ้นมาด้วย แม่มดมองว่าตัวคุณเองรู้สึกดีกับใครบางคนค่ะ เป็นความรู้สึกที่คุณค่อยๆรู้สึกชัดเจนขึ้นในใจเรื่อยๆนะคะ เป็นความรักที่ค่อยๆรู้สึกรักนะคะ คุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณรักและชอบคนนี้ในทันทีที่พบเจอนะคะ เป็นความรู้สึกที่ค่อยๆเพิ่มขึ้น ค่อยๆเริ่มทีละเล็กละน้อยนะคะ แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ สถานการณ์ในฝั่งของตัวคุณ เดี๋ยวเราจะขอไพ่ในฝั่งเขาคนนั้นกันนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่เขาคนนั้นของชาวราศีเมถุนค่ะ 16-30 พฤศจิกายน จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร ขอคำแนะนำด้วยค่ะ เขาหล่นออกมานะคะ Five of Wands ค่ะ Three of Pentacles นะคะ Page of Pentacles ค่ะ Page of Cups นะคะ Justice หล่นออกมานะคะ Death ค่ะ High Priestess ค่ะ The Tower ค่ะ The Hierophant ค่ะ King of Wands ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ในฝั่งเขาคนนั้นของชาวราศีเมถุนนะคะ ไพ่ในตำแหน่งแรกได้ Five of Wands ค่ะ เขากำลังมีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ เหมือนกับมีความขัดแย้งเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็มี Three of Pentacles ขึ้นมาด้วย แม่มดมองว่าเขาอาจจะกำลังวางแผนที่จะทำอะไรสักอย่างนะคะ ลงมือทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์ มี Page of Pentacles เป็นลักษณะของคนที่อยู่ในราศีธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะ เขาเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรือเป็นคนที่ชอบมีนิสัยเหมือนเด็กนะคะ ทำอะไรก็จะทำทีเล่นทีจริงนะคะ อาจจะมองดูเหมือนคนที่ไม่ค่อยจริงจังสักเท่าไหร่ แต่มีความรู้สึกมั่นคงค่ะ และมีความรักดีๆที่มอบให้กับคุณนะคะ กับอีกหนึ่งคนค่ะ ในความสัมพันธ์นะคะ เป็น Page of Cup ค่ะ เป็นลักษณะของคนที่อยู่ในราศีธาตุน้ำนะคะ ราศี มีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ มีความรู้สึกดีค่ะ มีความรู้สึกรักนะคะ ให้คุณอย่างมากมายนะคะ เป็นคนที่มีความอบอุ่นและอ่อนโยนนะคะ ถ้าคุณได้ใช้เวลาร่วมกับเขา คุณจะรู้ว่าคนนี้จะทำให้คุณมีความสุขได้อย่างมากมายนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคนในความสัมพันธ์ค่ะ เป็น Justice นะคะ เป็น ลักษณะของคนที่อยู่ในราศีตุลนะคะ เขาเป็นคนที่ มีความเป็นระเบียบนะคะ เวลาที่ทำอะไรก็จะค่อนข้างที่จะจุกจิกจู้จี้สักนิดนึง ทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ เขาเป็นคนที่ ชอบที่จะศึกษาหาข้อมูลนะคะ ชอบที่จะหาความรู้นะคะ เวลาที่เขาจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง เขาก็จะพยายามที่จะให้การตัดสินใจของเขาถูกต้องและเป็นธรรมนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณและเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ แล้วก็ เหมือนกับเขาก็ยังไม่รู้ใจตัวเองนะคะ ว่าเขาคิดและรู้สึกกับคุณเช่นไรนะคะ มี The Death เข้ามาด้วย พร้อมด้วย The Tower นะคะ แม่มดมองว่าจะเกิดจุดจบจุดเปลี่ยนนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันที่คุณไม่สามารถที่จะควบคุมได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายก็เป็นได้นะคะ หมายถึงว่า เขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับวงการแพทย์ อาจจะเป็นหมอผ่าตัด อาจจะเป็นหมอฟัน หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับวัตถุเคมีอันตรายนะคะ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเชื้อเพลิงอันตรายก็เป็นได้ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับวงการประกันภัย วงการประกันชีวิตก็เป็นได้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีโลกส่วนตัวสูงค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจยากนะคะ แล้วก็คุณมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามแบบลึกลับนะคะ ด้วยความที่ว่าเหมือนกับคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจยากนะคะ เป็นคนที่ลึกลับซับซ้อนนะคะ แต่มันเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดให้เขาอยากที่จะเข้ามาทำความรู้จัก อยากที่จะเข้ามา สร้างความสัมพันธ์กับคุณน่ะนะคะ แล้วก็มี The Hierophant เข้ามาด้วย แม่มดมองว่าเขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีพฤษภนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดีค่ะ เป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีนะคะ เขาเป็นคนใจบุญค่ะ ชอบที่จะทำบุญเข้าวัด สวดมนต์ นั่งสมาธินะคะ เขาเป็นคนที่สามารถที่จะให้คำแนะนำให้คำปรึกษาและ ช่วยเหลือคนอื่น แก้ไขปัญหาให้คนอื่นได้อย่างดีนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นโสดนานแต่งงานช้านะคะ หรือคุณและเขาอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมกันก็ได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคนในความสัมพันธ์นะคะ เป็น King of Wands ลักษณะของคนที่อยู่ในราศีธาตุไฟนะคะ ราศีเมษ สิงห์ แล้วก็ธนูค่ะ เป็นผู้ใหญ่อายุมากกว่าคุณ 5 ปีขึ้นไป เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ มีความกระตือรือร้น เป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บความรู้สึกนะคะ ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกอะไรออกมาให้คุณเห็นแบบชัดเจน เพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ เขาก็จะดูนิ่งๆนะคะ เพราะว่าเขาวางตัวดีนะคะ เขาไม่แสดงความรู้สึกอะไรออกมาให้คุณรู้แบบชัดเจนมากจนเกินไปนะคะ ถ้าเขาคิดว่าเขาจะ แสดงอะไรออกมา นั่นหมายความว่าเขาได้ผ่านการคิดแล้วก็วิเคราะห์มาอย่างดีแล้วนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นรักซ้อนแน่นอนนะคะ เพราะว่ามีหลายบุคคลทีเดียวในความสัมพันธ์นะคะ แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะสำหรับฝั่งเขาคนนั้นของชาวราศีเมถุน เดี๋ยวเราจะขอคำแนะนำจากไพ่ Romance Angel นะคะ ขอคำแนะนำให้ชาวราศีเมถุนด้วยค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยค่ะ Trust ค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณเชื่อใจนะคะ ให้คุณไว้ใจในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Retreat ค่ะ แนะนำให้คุณปลีกตัวนะคะ ใช้เวลากับคนรักค่ะ เพื่อให้ความสัมพันธ์ที่มีปัญหานะคะ ปรับความเข้าใจและเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้มากขึ้นนะคะ Reconciliation ค่ะ จะมีการกลับมานะคะ มีการขอคืนดีกันเกิดขึ้นนะคะ เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนเก่าของคุณนะคะ Free yourself ค่ะ ปลดปล่อยตัวเองนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสนุกสนานร่าเริงค่ะ ให้คุณมีความสุขนะคะ จากภายในนะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้ก็จะไม่ตึงเครียดจนเกินไปนะคะ Separation ค่ะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีการพลัดพรากจากกันนะคะ อาจจะมีการต้องแยกจากกันชั่วคราวนะคะ แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะสำหรับสถานการณ์ของชาวราศีเมถุน การอ่านนี้ค่ะเป็นการอ่านโดยรวมนะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไป มิได้ชี้เฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะสลับกันในตำแหน่งของคุณและเขา หรืออาจไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงค่ะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ แม่มดขอขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Witch Aim Tarot นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ